มีคนถามว่าขอทราบวิธีการให้ เหรียญจานที่บูชาจากถ้ำเมืองนะ วิธีจารครับหลวงตา
วิธีจารพระเหรอ
ครับ
โอ้ยไม่ใช่ยากอะไรอะ
ยากไหมครับ
เวลาจารก็นึกถึงหลวงปู่ไง นึกถึงหลวงพ่อปั๊บ เรามองภาพท่านทุกวันนะ แล้วนึกถึงท่านนะก็มีความรู้สึกนะ แล้วก็อธิษฐานไปที่ หลวงปู่บารมีรวมหลวงปู่เข้าไปในเหรียญนี่เต็มๆเลยฮะ <laughs> แล้วก็จานอะไรก็ได้ขีดไปนั่นแหละ เมื่อผ่านที่รูปนามเราก็ไปที่เหรียญไง มันหลังนะ ลูกศิษย์หลวงพ่อดูทุกคนถ้ามีความศรัทธาเชื่อในบารมีท่าน ไม่ต้องไปให้ใครจานนะ สร้างเองจานเองห้อยเอง นี่จริงๆนะเนี่ยนะพูดจริงนะไม่ใช่พูดเล่นเลย
เอาอย่างนั้น ครับ
เขาบอกเวลาเองจานพระเนี่ย เองนึกถึงพระเนี่ย เองทำอะไรบาปมีไหมไม่มีจิตเองบริสุทธิ์เลย แล้วพระมีค่ามาเต็มๆอ่ะ ถ้าเองมีความเชื่อเต็มๆเลยอ่ะ แล้วเข้าไปในเหรียญน่ะ วันหลังไม่ต้องให้หลวงตาจารย์หรอก สร้างพระมากับจานเองเลย แล้วก็ไปเลี่ยม อธิษฐานเลยบอกหลวงปู่หลวงพ่อ เนี่ยอย่าให้เสียชื่อหนูนะคะที่ผมนะครับ ว่าไป <laughs> ใครอธิษฐานอะไรก็ตาม ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในสิ่งที่เขาอธิษฐาน มันอยู่ที่คนใช้แล้วเองก็เลี่ยมเลย เลี่ยมเสร็จก็สร้อยให้เขาคล้องคอเลย แล้วมันจะมีประสบการณ์นั่นบอก ทุกคนทำได้หมด วันหลังหลวงตาสบาย อ้าว
อันนี้วิธีใหม่ใช่ไหม
ไม่จริงๆสมัยที่อยู่กับท่าน เวลาใครมาให้อธิษฐานพระเอาเองช่วยกันเอานึกถึงหลวงปู่ทวดมันมีรูปหลวงปู่ทวดอยู่ข้างๆนะนึกถึงหลวงปู่บารมีรวมท่านนะ ผ่านเองไปที่พระ แล้วบารมีเองก็ไปด้วยไง ถึงจะมีน้อยนิดเองก็อยู่ในนั้นนะแมะเข้าไปด้วยนะ ประมาณนี้แหละเวลาใครกำพระมันก็มีเองเข้าไปด้วยไง ก็ถูกแล้วไง หลวงพ่อถึงจะให้สร้างพระไง
ครับ
เข้าใจยังคนถาม ถ้าเข้าใจแล้ว
ไม่ต้องมาให้หลวงตาจารย์
ไม่ต้องเลย จานเองเลย แล้วก็แจกเองด้วย อ้าวทำไม ก็ถูกแล้วล่ะ
ครับหลวงตา คำถามต่อ